สวัสดีคร
สวัสดีคัรับมาพบกันอีกครั้งกับ
บ เจมเวนเจอร์ครับ
เจมเวนเจอร์ครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองในแบบธาตุใช่ไหมดูแลเครื่องประดับเลือกเครื่องประดับเลือกอาหารในแบบธาตุซึ่งก็พูดถึงเรื่องธาตุน้ำทีนี้
ใช่ใช่ ใช่ อืม
อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องธาตุไฟ
ธาตุไฟเนี่ยจะมีอยู่สามราศีนะครับมีตั้งแต่ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู
ครับ ครับ
นะครับเราก็รู้กันอยู่ว่าราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่เกิดในช่วง สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม
ครับ
นะครับคนที่อยู่ในราศีเนี่ยเขาจะถือเป็นเรื่องของดาวพลูโตนะครับแล้วก็ใช้โกเมนเป็นหลัก
อืม โกเมน
อ่าโกเมนเป็นหลักนะครับ
โกเมนเป็นยังไงพี่
คนไทยเนี่ยเรียกโกเมนแต่จริงฝรั่งก็คือการเน็ตอะติดแดงแต่มันติดติดดำนิดนึงคนไทยเนี่ยจะชอบนพเก้าหลักๆนะครับคนไทยจะเชื่อเรื่องของนพเก้า
อ่า ครับผม ครับ
คือถ้ามีแล้วจะเสริมดวงแต่
ครับ
โดยพื้นฐานส่วนใหญ่คนไทยจะชอบ พลอยเนื้อแข็ง
อ๋อ
อ่าพลอยเนื้อแข็งก็คืออยู่ในตระกูล sapphire ก็คือจะเป็นเรื่องของทับทิมบุษราคำเขียวส่องคือคนไทยเชื่ออย่างนี้แต่จริงๆทั่วโลกเนี่ยมันใช้ได้หมดอะนะครับแต่ว่าพลอยที่ประจำของราศีเมษนะครับก็คือเป็นเรื่องของโกเมน
ครับ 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 ครับคือธาตุไฟนี่แหละ
นะครับ ราศีที่สองที่อยู่ในส่วนของธาตุไฟเหมือนกันก็คือเป็นราศีสิงห์
โกเมนโกเมน ธาตุไฟก็คือ ราศีสิงห์
นะครับจะเกิดอยู่ในช่วง สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยายน
อ่าต้องใช้อัญมณีอะไร
นะครับ อันนี้ใช้ใช้เพทาย
เพทายอ๋อเพทายเป็นลักษณะแบบไหนพี่ลองฟังหน่อย
เพทาย นะครับ เพทายเนี่ยเคยเห็นไหมเวลาเขามาเจีย เจียเหลี่ยมเพชร
ครับ
ไม่ใช่เหลี่ยมเพชรเนี่ยเอามาทดแทนเวลาทำจิวเวลรี่เนี่ยเราก็ใส่เพชรบางทีเราไม่มีเพชรใส่เราก็เอาเพทายใส่
อืม อ๋อมันเหมือนเหมือนเพชร
คือการให้ไฟมันจะคล้ายๆเพชร
มันคล้ายๆกันอ๋อ
มันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเป็นพลอยธรรมชาติเขาถึงบอกว่าเป็นพลอยธรรมชาติและให้ไฟสวยเพทาย
โอเคเพทาย สมัยก่อนใช้กันเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันให้ประกายไฟสวย
ใช่ใช่ประกายไฟสวยแล้วก็อีกราศีหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของธาตุไฟก็คือราศีธนูซึ่งก็คือผมเนี่ยนะครับก็คือคนที่เกิดอยู่ในช่วง
อืม ที่อยู่ในธาตุไฟ ราศีธนู
สิบหก ธันวาคมถึง สิบหก
อืม
มกราคม
ครับ
คนประเภทนี้อยู่ในในราศีธนูนะครับ
ใช้อัญมณีอะไรพี่
อันนี้เขาจะใช้เรื่องของโอปอนะครับแล้วก็เรื่องของบุษราคำ
เอาสองอันนี้เป็น
บุ บุษราคำก็อยู่ใน ในธาตุของ sapphire เหมือนกันเห็นไหมเป็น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 เนื้อแข็ง
เออคือเป็นเนื้อแข็ง อืม
นะครับเมืองไทยที่เมืองจันทร์เนี่ยที่เขาพลอยล้อมแหวนเนี่ยจะดังเรื่องที่บางกระจะก็คือบุษราคำดังดังสวยมาก
ครับ ครับพลอยเราแหวน พลอยบุษราคำดังสุด อืมแล้วโอปอพี่โอปอเป็นไง
เขาเล่นสีเล่น โอปอเนี่ยก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังที่ไปที่เอธิโอเปียที่เราไปเอาโอปอมาจากวอลโลนะครับโอปอเนี่ยมีประกายประกายประกายโอปอนี่มีหลายที่ออสเตรเลียก็มีคนทั้งสามทั้งสามราศีเนี่ยจะอยู่เป็นคนธาตุไฟลักษณะของเขาเนี่ยสังเกตที่ดีเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ ครับ เป็นยังไง ครับ
คนธาตุไฟเนี่ยคิดใหญ่เลยคิดใหญ่เลยแต่สักพัก
โอ้
ก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น
ก็เท
ใช่แล้วคนพวกนี้คือธาตุไฟไฟมันจะร้อน
เออเป็นคนมักเท
สังเกตเนี่ยผมหงอกเยอะบางคนเนี่ยเลยเถิดไปทั้งมีขั้นหัวล้านนิดๆอ่าเป็นคนธาตุไฟดังนั้นไฟมันต้องดับเย็น
อ๋อ ไฟดับเย็น
ใช่ดังนั้นการจะดับเย็นส่วนใหญ่อาหารที่เขานิยมกินกันธาตุเย็น
ธาตุเย็นด้วยอ่า
ใช่ ธาตุเย็นที่มันไปดับร้อนได้
คืออะไรบ้างพี่พวกธาตุเย็น
นะครับ คือถ้าเป็นอาหารเนี่ยต้มมะระ
อาหารเย็นคืออะไรบ้าง
ต้มมะระ
ต้มมะระ
เอ่อต้มขี้เหล็ก
อันนี้คือเหมาะกับธาตุไฟเหมาะกับคนธาตุไฟ
เหมาะกับธาตุไฟมาเหมาะมากต้องใช้ดอกขี้เหล็กกับใบขี้เหล็กกินต้มมะระ
ต้มมะระ
ถูกไหมครับกินพวกหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
มะเขือม่วง
หัวม่วง
พวกอันเนี้ยแล้วก็
อันนี้คือธาตุเย็น
ธาตุเย็นนะครับ
อืม
พวกตุนตุนพวกอะไรพวกนี้เป็นธาตุเย็นส่วนพวกเครื่องดื่มก็พวกใบบัวบกอย่างผมเนี่ยผมเคยสงสัยมานาน
ครับพี่
ผมเนี่ยพยายามเอา เอาเห็ดหลินจือ
ครับพี่
นะครับมาต้มแล้วมากินเพราะเขาล่ำลือว่ามันดี
ครับ ครับพี่
แต่กินทีไรไม่เคยถูกโฉลกผมเลย
เพราะอะไร
นะครับเพราะผมรู้แล้วว่าผมเป็นคนธาตุไฟยิ่งกินยิ่งร้อนแต่ผมเป็นคนที่ชอบกินหล่อหางกล้วย
เพราะไม่ถูกกับธาตุไฟ อ๋อ อ๋อ
ผมก็สงสัยมานานแล้วผมไปซื้อหล่อหางกล้วยเนี่ยลูกประมาณสิบ สิบเอ็ดบาท
อ๋อ
แถวเยาวราชเนี่ยต้มหม้อหนึ่งก็คือสอง
ครับ
สองลูกแล้วผมก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้
ครับ
พอถึงเวลามากินโอ้มันชื่นใจมันดับร้อนให้เราสังเกตดีๆว่าถ้าเรากินอะไรรู้สึกมันถูกกับมันอ่ะ
อ่า
มันชื่นใจ
ครับ
อันนั้นบางทีอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับพี่
ซึ่งผมไปกินธาตุร้อนอ่ะเขาบอกให้กินขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดซึ่งแฟนผมชอบขิงข่าแต่ผมกินแล้วผมมันไม่เข้า
อ๋อมันเป็นมันร้อนร้อนกับร้อนชนกัน
มันรู้สึกมันไม่ ใช่ แต่ถ้าเกิดผมกินในตระกูลพวกตระกูลเย็นหล่อหางกล้วยชื่นใจวันนั้นอารมณ์เย็นทั้งวันมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดผมชอบกินหล่อหางกล้วยไม่ต้องไปผสมอะไรทั้งสิ้นอย่างของคุณกรีเป็นคนธาตุน้ำไง
อ๋อ จะกินอะไรครับ
ถูกไหมครับเราก็เลยเอาไฟเสริมเข้าไปอาหารที่บอกคุณกีไป
ก็พวกไอ้น้ำของเปรี้ยวของขมอะไรเงี้ยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่นะครับเห็นไหมครับไปช่วยกันเอ๊ะมันหักหักล้างกันเริ่มเห็นภาพยังจะบอกว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างเราเนี่ยเชื่อตำราฝรั่งเยอะมาก
ครับพี่
แต่วันนี้พอเราเจอเรื่องเรื่องของโรคโควิดเข้าไป
ครับ
เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าท้ายที่สุดบ้านปลายท้ายสุดปุ๊บกลับมาที่อาหารและก็คือภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราเลย
อืม ครับพี่
นะครับอย่างเงี้ยต้องไปค้นกันต้องไปค้นไปดูกันเนาะ
ได้ได้ ใช่
ครับ
เออเรามารู้จนถึงฟ้าไฟแล้วแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงธาตุ
ธาตุดิน
ธาตุดินเออ
อ่าว่านั้นคนธาตุดินเป็นอย่างไรและต้องใช้จิวเวลรี่แบบไหน
อะไรบ้างเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนอี
ครับผม
พี ต่อไปกับธาตุดินมารู้จักธาตุดินกันนะครับวันนี้พวกเราเจมเวนเจอร์
ใช่ครับผม เจมเวนเจอร์ครับผม
ขอ
ขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีครับ
ไปแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับ